สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นม.4 วันนี้ก็จะเป็นบทที่2แล้วนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในภาคเรียนนี้ บทที่2เป็นเรื่องของตรรกศาสตร์ นะคะตรรกศาสตร์คงเคยได้ยินคำว่าตรรกะ นะมีบางคนเด็กรุ่นใหม่ๆจะพูดเอ้ยมันเอาตรรกะอะไรมาคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะทีนี้ก่อนจะถึงเนื้อหาเนี่ยเรามาดูก่อนว่า มันเป็นยังไงนะคะเขาบอกว่า วิชาคณิตศาสตร์นะคะเป็นวิชาที่ศึกษา นามธรรม จินตนาการนะคะมันไม่มีตัวตนอยู่จริงมันจับต้องไม่ได้มันเป็นนามธรรม นะคะแต่ว่าเป็นการศึกษาโดย เป็นระบบ นะคะมีแนวคิดที่เป็นระบบ การที่เราจะทำความเข้าใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยจะต้องชัดเจนรัดกุม นะคะ ผู้เรียนเนี่ยต้องเข้าใจตรงตามที่ ต้องการสื่อสาร และที่สำคัญก็คือเมื่อมีการกำหนดคำใหม่ขึ้นเนี่ย จะต้องมีการบอกความหมายที่ชัดเจนและรัดกุมนะคะซึ่งเราเรียกว่าบทนิยาม ในเรื่องแรกก็เจอคำว่าบทนิยามมาแล้วนะคะ ต้องกำหนดความหมายต้องบอกความหมายที่ชัดเจนและรัดกุม นะคะแต่ศัพท์บางคำเราอาจจะไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งสิ้นนะคะเอาไปใช้ได้เลยอันนั้นเราจะเรียกว่าคำอนิยาม นะคะจากนั้นมีคำว่าอนิยามมีคำว่านิยามแล้วเนี่ย จะมีศัพท์อีกคำหนึ่งคือคำว่าสัจพจน์ นะสัจพจน์ เป็นข้อความที่สมมุติหรือตกลงกันว่าเป็นจริงโดยไม่ต้องพิสูจน์ นะสัจพจน์ เป็นข้อความที่สมมุติหรือตกลงกันว่าเป็นจริงโดยไม่ต้องพิสูจน์ นึกภาพออกนะคะ อนิยามเป็นคำที่ใช้ได้เลยไม่ต้องมีการอธิบายส่วนบทนิยามเนี่ยจะต้องบอกความหมายให้ชัดเจนแล้วก็รัดกุม ส่วนสัจพจน์เป็นข้อความที่ตกลงกันแล้วว่าเป็นจริงไม่ต้องมีการพิสูจน์ ส่วนทฤษฎีบท นะคะทฤษฎีบทเป็นข้อความที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นจริงโดยใช้กระบวนการอ้างเหตุผล นะคะ บางทีคำว่าอนิยามบทนิยามสัจพจน์หรือทฤษฎีบทนะคะเราจะใช้คำว่าสมบัติแทน นะสมบัติที่เจอมาก็สมบัติของจำนวนเต็ม จำได้ไหมคะชั้นม.ต้นสมบัติของจำนวนเต็มก็มีสลับที่เปลี่ยนหมู่แจกแจงนะคะ ในเรื่องศัพท์ต่างๆเหล่านั้นนะคะคำอนิยามบทนิยามสัจพจน์แล้วก็ทฤษฎีบทเนี่ยเราจะเรียกว่าโครงสร้างของระบบทางคณิตศาสตร์เพราะฉะนั้นในการศึกษาวิชาคณิตศาสตร์นะความรู้ทางตรรกศาสตร์เป็นพื้นฐานที่สำคัญในการให้เหตุผลอย่างถูกต้อง ตรรกศาสตร์นะคะเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการให้เหตุผลอย่างถูกต้องนั้นตรรกะก็คือการให้เหตุผลที่ถูกต้องนั่นเองนะคะมีหลักการถูกต้องมีหลักการด้วยเพื่อให้เกิดข้อสรุปต่างๆที่สมเหตุสมผลเชื่อถือได้นั้นตรรกะก็คือ นี่ลูก การให้เหตุผลอย่างถูกต้องเพื่อให้ข้อสรุปของเราเนี่ยสมเหตุสมผลเชื่อถือได้นะคะทีนี้ศัพท์คำแรกที่เราจะเรียนกันในเรื่องตรรกศาสตร์ก็คือคำว่าประพจน์ นะคำว่าประพจน์ ประพจน์ ภาษาอังกฤษว่า statement statement นะคะประพจน์คือประโยคหรือข้อความที่เป็นจริงหรือเท็จ อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น นะซึ่งประโยคหรือข้อความดังกล่าวจะอยู่ในรูปบอกเล่าหรือปฏิเสธก็ได้ นะคะประพจน์เป็นประโยคหรือเป็นข้อความที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น นะโดยที่ประโยคหรือข้อความดังกล่าวเนี้ยเป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธก็ได้นะคะทีนี้ก็มาดูตัวอย่างของประพจน์ นะตัวอย่างของประพจน์ที่หนูเห็นก็คืออันนี้ค่ะดาวพุธเป็นดาวเคราะห์อันนี้เราก็บอกได้ว่ามันเป็นจริงนะเป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง จังหวัดเชียงใหม่ไม่อยู่ในภาคใต้ของประเทศไทยก็เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง9ไม่เท่ากับ3ก็เป็นประพจน์นะคะเพราะเรารู้ว่ามันเป็นจริง7บวก18ไม่เท่ากับ25ก็เป็นประพจน์แต่เป็นประพจน์ที่เป็นเท็จ พายเป็นจำนวนตรรกยะเป็นประพจน์ค่ะ นะคะเป็นประพจน์เพราะว่าเรารู้ว่าเขาเป็นเท็จ คือบอกค่าความจริงได้ว่าเป็นเท็จ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตก็เป็นประพจน์ นะข้อความนี้เป็นประพจน์ค่ะเพราะสามารถบอกค่าความจริงได้ว่ามันเป็นจริง นะในทางตรรกศาสตร์เมื่อกี้กูพูดไปแล้ว เรียกจริงหรือเท็จของแต่ละประพจน์ว่าค่าความจริงนะคะเช่น3เท่ากับ1บวก2เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง หรือเราพูดสั้นๆว่า3เท่ากับ1บวก2เป็นประพจน์ที่เป็นจริง นี่ตัวอย่างที่ไม่ใช่ประพจน์นะคะเช่นฝนตกหรือเปล่าเป็นประโยคคำถาม ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จมันเป็นประโยคคำถามอย่าเดินลัดสนามอันนี้เป็นประโยคคำสั่ง นะช่วยด้วย เป็นประโยคขอร้องไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ กรุณาปิดหน้าต่างด้วยก็เป็นประโยค ขอร้องนะคะได้โปรดเถิดน่ากลัวจริงออกไปให้พ้นขออภัยในความไม่สะดวกอย่าไปเที่ยวหรือเกิดนะคะข้อความต่างๆเหล่านี้ไม่เป็นประพจน์ค่ะเพราะว่าไม่สามารถจะบอกค่าความจริงได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะประพจน์ก็มีเท่านี้นะคะเพราะฉะนั้นในคาบเรียนนี้เดี๋ยวเราก็จะนั่งทำ แบบฝึกหัด 2.1 กันโดยที่ไม่ต้องทำลงในสมุดเราจะตอบคำถาม นะคะตอบคำถามกันในหนังสือเรียนเลย ก็เดี๋ยวเราก็ทำกันสดๆในห้องเรียนแล้วกันนะคะสำหรับแบบฝึกหัด 2.1 นี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเท่านั้นนะคะเป็นการอธิบาย ความหมายของเรื่องตรรกศาสตร์แล้วก็ศัพท์คำแรกที่เราจะเรียนก็คือคำว่าประพจน์ค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับคาบเรียนแรกของตรรกศาสตร์สวัสดีค่ะ